มงคล
ค่ะมงคล
เขียนเสื้อครับ มหาละรวยคือ
เอาพี่ปุ๊กมาตามสูตรอาจารย์ไปไปก็นึกว่าดีไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนั่งขาโดนมาเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ว่าที่ไม่ได้เข้าสำนักเลยได้ครับนี่วันแรก แต่ว่าทีมงานเลยครับไปบอกว่าลูกศิษย์หาหลายอยู่ โทรศัพท์เสียนะครับไปน้ำหมดโทรศัพท์อยู่ สั่งโทรศัพท์ออนไลน์มาเสียก็เลยไปน้ำหมดจนได้ อ่ะนั่งไทยคาโดนไหมครับเนี่ย อ๋อ ครับ กะ หวยไทยงวดนี้ กะงวดที่แล้วเป็นงวดที่เก้าแล้วมันบ่เข้าเนาะซึ่งมันดังเกินไป กะบ่สามารถเข้าไปที่นี่แต่ว่าก็ย้ำความมั่นใจอีกครั้งว่างวด งวดวันที่สิบหกนี่จะ บอกว่าอีสานได้อยู่เนาะ นะครับ กะจะบอกคืองวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้มันมีแต่ความกดดันแล้วก็ ความ มันดังหลายดังหลายดังแห้งแต่งวดนี้บ่ได้ดังงวดนี้ธรรมดาครับเจ้ามือบ่น่าอัน อ่ะกะซื้อหยังกับมีศูนย์คือเก่าแต่ว่าบ่เอาล้านเปอร์เซ็นต์เด้อบัดนี้ เอาแค่ห้าแสนพอเนาะ เออเอาล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาโพสต์เฟซเลยล้านเปอร์เซ็นต์พ่อมึงสินะ โอ้นะครับกะงวดที่แล้วที่เฮาก็คือยังมาหลายเลขกับมีเขามีหลุดครับเป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เออการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นบอกไปก่อนนะบาท ว่ายังดอกถึงไม้เรียกนะครับขอหาใบหวยนะอ่า ก็ราชบุรีนั่นแหละ ที่ส่งมาหมายหมายเรียก สภ.บ้านโป่ง
โอ้ ใช่ใช่คนที่คิดหรือเปล่า
ก็เขาบอกว่ามีพฤติกรรมใบ้หวยชักชวนเล่นการพนันประมาณนี้ครับผมผมก็ไม่รู้ข้อข้อกฎหมายนะครับว่า อืม ผมก็เลยว่าเอาถ้าอาจารย์น็อตโดนน่าจะโดนทั่วประเทศครับเพราะมันใบ้กันเยอะนะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าหน้าที่เขาเอาครับเพราะว่าจริงๆก็น่าจะขออนุโลมให้ก็บอกอยู่เราไม่สนับสนุนให้เล่นเนี่ยเพิ่นเล่นเองเด้อ บอกเพิ่นแล้วเพิ่นว่าฟังนะ นะครับก็ก็ไม่รู้ข้อกฎหมายตรงนั้นแต่ว่าถ้าถ้าเหมือนโดนแจ้งมากกว่าครับเพราะว่าถ้าโดนก็คงโดนทั่วประเทศ ครับแต่ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด แล้วคงว่าติดคุกดอกมา <laughs> ขอหาเจ๊งสิครับ ก็ทีเนี้ย วันที่สิบหกก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์เหมือนเดิมก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดนะครับตัวที่ต่างไปก็คือผมเอาเจ็ดแปดออกแล้วสี่เจ็ดมาแทนสามตัวก็จะมีศูนย์สี่เจ็ดกับศูนย์สี่แปด อ่าส่วนศูนย์เจ็ดแปดเนี่ยถ้าใครอยากตามไว้ก็ได้เผื่อมันแบบย้อนหลังเราเพราะงวดเมื่อกี้เราน่าจะอาจเยอะเลยตัวนี้เผื่อมันย้อนสอนเฮานะครับ ก็กับมากสุดกับมีศูนย์สี่กับศูนย์แปดครับมากสุดแล้ว น่าจะถ้าชอบสุดเม็ดเดียวก็คือศูนย์สี่แปดเลยตำแหน่งนี้เลย ที่มากที่สุดเลย
ที่อาจารย์ชอบ
นะครับแต่ไม่ไม่มีออมสินเนาะเพราะว่ามันออมสินออกแค่วันที่หนึ่งครับ ก็กสเนาะเหมือน <laughs> เอาเขาน้ำตั้งแต่หุ่นแล้ว
นี่สำรองไว้อยู่
<laughs> ครับส่วนลาวน้อยเขาช่วงนี้ก็เขารูดเกือบทุกวันนะครับเนาะเขารูดบ่อยนะครับวันนี้มีลาวนี่เนาะโอ้เดี๋ยวเอาสดๆเลยสัตว์
ลาวมาแล้วนะครับ
มีผู้ใดเล่นลาววออยู่นี่
ทางบ้านก็เล่นเยอะครับอาจารย์
ทำทำพ่อเหมือนหลายเนาะ
อยู่ทางบ้านก็รอลาวกันอยู่
เดี๋ยวเอาน้อยก่อนเนาะ สามเจ็ดห้าหนึ่งหก เอาฮานอยก่อนเด้อสามเจ็ดห้าหนึ่งหกรัฐบาล
ลาว
นอยวันนี้รูดแปดนะครับ
หน่อย หน่อยรูปแปดนะครับ
ท่องตามเอาเด้อเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เดี๋ยวได้ครับคิดก่อน แปดศูนย์ศูนย์แปดครับ
แปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่ะนี่แปดหก
แปดหก
หกศูนย์
หกศูนย์
แล้วก็แปดเก้า
แปดเก้า
นะครับเม็ดเดียวแปดศูนย์ศูนย์แปด
เม็ดเดียวแปดศูนย์ศูนย์แปด
สามสามตัวก็จะมีแปดหกศูนย์กับแปดเก้าศูนย์
แปดหกศูนย์กับแปดเก้าศูนย์
ครับทวนอีกครั้งฮานอยมีแปดหก มีหกศูนย์มีแปดเก้าเม็ดเดียวแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับสามตัวมีแปดหกศูนย์กับแปดเก้าศูนย์นะครับ
อันนี้ฮานอยนะครับ
อาจารย์บ่ให้เล่นเด้ออาจารย์บอกแล้วเด้อ
สาวนอยนะครับ ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ครับ มันเหนียวเล่าเนาะครับเนาะ
เที่ยวลาวต่อนะครับ
ลาวงวดที่แล้วเขาแปดศูนย์เนาะครับเนาะแต่ส่วนมากถ้าเราให้รัฐบาลไปลาวตลอดเลยจะไปยาวลาวยาวเลย สังเกตเบื้องหลดเด้อ งวดที่แล้วออกศูนย์แปดออกแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดเจ็ดเก้า
ที่สิบหกนะคะที่อาจารย์คิดให้แบบแปลก
รัฐบาลลาว ลาวเด่นเจ็ดนะครับ
เด่นเจ็ดนะครับลาว
รูดเจ็ดนั่นแหละเม็ดเดียว <laughs> คิดก่อนเนอะ
ๆรอก่อนค่ะทุกคน
ผมมาได้ใส่วะ เม็ดเดียว แปดเจ็ดนะครับ
เม็ดเดียวแปดเจ็ด
มีแปดห้า
แปดห้า
มีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็มี แปดเก้า
แปดเก้า
ครับสามตัวมีแปดเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดเก้าครับ
แปดเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดเก้า
มันคือได้ตัวเก่าน้ำบัตร ครับอ่ะฟังอีกครั้งมีแปดห้า มีห้าเจ็ด มีแปดเก้านะครับเม็ดเดียวแปดเจ็ดเจ็ดแปดสามตัวมีแปดเจ็ดห้ากับแปดเจ็ดเก้าคือได้ตัวเก่าเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ผิดผิดผิดเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ผมมาอยู่ผิดผิดผิด
เอาใหม่นะครับ
เออ ใส่เลขผิดครับที่จริงมันหลักเจ็ดเนาะโอ้ย แปดแปด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลาวเริ่มใหม่นะ
มันเด่นเจ็ดเนาะก็จะมี เม็ดเดียวเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเนาะแมนบอดีเดียวเอาใหม่ก่อน แป๊บหนึ่งครับสับสนอยู่ เอาใหม่เอาใหม่โอ้ย
ที่ที่ออกมันตัวนี้แหละ
เม็ดเดียวเอาเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้ครับ อ่า
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับเม็ดเดียวลาวครับ
ครับผม ก็จะมีเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็เจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด
อ่าฟังอีกครั้งมีมีเจ็ดเจ็ด มีเจ็ดเก้ามีเจ็ดแปดเม็ดเดียวเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ สามตัวมีเจ็ดห้าแปด กับเจ็ดห้าเจ็ดครับ ครับรูดเจ็ดครับเมื่อกี้หลงเมื่อกี้หลงรูดเจ็ดยังไปคุ้มให้แปดอยู่ อ่ะ
บ่แม่นสิออกแปด
เอออะไรออกเจ็ดนี่แหละ
สาวลาวครับ
ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับเออไม่แนะนำให้เล่นบอกซื่อๆเด้อนี่เด้อ
ไม่สนับสนุนให้เล่นนะครับ เบ้าซื่อๆอย่าไปซื้อเด้อ
เออ เพื่อน ได้ไล่สดนะเขามาจับขอความนะครับอาจารย์บอกอยู่ด้วยว่าวันแนะนำให้เล่นนะครับเพื่อนเล่นเอง
ครับ งอเป็นลูกดี
เราไม่ได้ชักชวนเนี่ย เพื่อนมีแต่เพื่อนละชวนผมเล่นเนี่ย <laughs> นะครับกะมีไผถามอย่างบ่มือนี่
อาจารย์คะมือมือที่พวกย่ามาวันที่แปดนะคะที่อาจารย์แจกแจกวัตถุมงคลไปนะ พอดีย่ารับจากอาจารย์ไปแล้วกลับไปบ้าน ว่าสิถอดถอยออกมาเปลี่ยนจี้ค่ะขโมยขึ้นบ้าน
เดียบ่ อืม
หายไปเทั้งสอยเทั้งจี้เลย
โอ้ ไม่คือเดี๋ยวมาลาเขาของดีแต่
มันขึ้นประมาณ <laughs> ประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสอง
ครับ อืมต่อยท้องบ่ครับ
ค่ะนักสองบาท
อ๋อ เออปูกับไปน้ำ
ค่ะพูดกับไปนั่ง
เพราะ ในความโชคร้ายอาจจะมีความโชคดีก็ได้ครับเลขบ้านนี้ยัง
เลขเลขบ้านที่อยู่นะห้าห้าค่ะ
อ๋อเก่าศูนย์ไปใช่แล้วเข้าศูนย์ถิ่นเนาะ แต่ว่ากับมีคนด่าหลายอยู่ว่ายังบ่เข็ดบ่ครับศูนย์นี่นะครับก็ต้องบอกว่างวดที่แล้วเนี่ยที่ผมมันที่ว่าเห่ามาเนี่ยกะได้ข่าวมาอยู่ว่าถ้าดังคักมันจะบ่ออกดอกกะบ่ออกที่ลีแล้วกะบ่ไก่เลยกะศูนย์นี่ลีศูนย์สิ่งเนาะ
แล้วแล้วมือมือนั่นซื้อลอตเตอรี่จากหน้างานน่ะไปพร้อมแปดแปดสี่ศูนย์ลอตเตอรี่ก็ไปน้ำกันเลย
ครับ ลอตเตอรี่ก็เสีย
โอ้ลอตเตอรี่ไป
จ้า
หามันออกเฮ็ดจังไหนไปนั่น
ด้วยกัน
ก็จังว่าว่า
บักโจร
ใบใหญ่
คันแถวบ้านผู้ใดรวยกับบักนั่นล่ะเด้อล่ะ
ก็นั่นล่ะค่ะต้องสิจับบางวันที่สิบหกนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือหยิบด้วยข้างนอกใบนั่นเสือถึงรางวัลที่หนึ่ง
เป็นเรื่องเล่าวกับส่งตำรวจแล้ว
จำได้ว่าตัวว่ายาย
อ๋อครับบ่มีกล่องแม่นบ่
นี่ค่ะกองอยู่บ้านนี่ค่ะ
อ๋อมีกล่องเห็นโจรอยู่เนาะครับเนาะ
เห็นอยู่ค่ะ
อ๋อตามได้อยู่ดอกครับ
ผู้หญิงอีกตั้งหาก
แม่ยิ่ง
ค่ะจับคนอยู่ตอนนี้
แต่มาลักอยู่สำนักนี่กำลังขึ้นศาลเนี่ยกับแม่ยิ่งครับเดี๋ยวนี้เขาก็ส่งเรื่องอยู่
จับแล้วบ่ครับยาย
อ่ะ
จับแล้วบ่ครับ
ยังอ่ะตำรวจเพิ่นกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่เพิ่นมาเก็บกล้องวงจรเมื่อวานนี่ค่ะ
ครับอืม
เวลากล่องเวลาทายโจรนี่มันทายบ่ค่อยชัดตัว ที่มาเป็น
ลาวพัฒนานะคะ ของอาจารย์น็อตตี้นะคะท่านผู้ชม
อ่ะ บัดที่นี่วันที่สิบห้านะครับสามทุ่มก็วันนี้สิบสามแล้วสิบสี่สิบห้า
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเดียวเจ็ดห้าห้า
ก็จะมีไลฟ์สด แล้วก็เรารอธูปปู่พร้อมกันทั่วประเทศเลยวันนี้จะไม่ได้แจกก่อนแล้วก็
แปดแล้วก็ เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ
<coughs> มาขอขมากรรมน้ำกันครับช่วงนี้กะ ผมกะว่างวดนี้ผมมีความรู้สึกดีกว่างวดก่อนงวดก่อนเต็มไปด้วยความกดดันแล้วก็หลายอย่าง ตั้งแต่ฝันว่าไม่คู่ข้อหายแล้วนะครับถ้าเลขเขาอาจจะเป็นข้อผมก็ได้นะครับเพราะก็ถือกวนหลายอย่างนะครับ กะ มั่นใจก็งวดก่อนครับแต่มีความ คิดว่างวดนี้บ่มีความกดดันเลยคิดว่า ผู้ได้คัดคนแล้วเหลือแต่คนดีศรัทธาเท่านั้นก็จังสี่แล้วเลขบ่ถือก็มานั่งกราบลาบคือเก่าแม่นบ่ล่ะ ผู้ลังคนบ่ถือปั๊บเพิ่นโพดาผมเนี่ย
เป็นแนวทางของนายนะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลย
เพราะว่าอย่างเพิ่นก็ลืมขึ้นไปว่ามันอยู่ที่ดวง อยู่ที่ดวงคืออะไรแปดงวดที่เขานี่ไม่เห็นดอกกูไม่เห็นงวดที่เก้านี่ล่ะ
อ่า
ในในนี่ก็อาจจะมีก็เห็นงวดที่เก้าก็ใส่ไปเต็มเหนียวเลยเรียบร้อยดีหรือว่างวดที่แปดงวดที่เจ็ดนี่กูเห็นอยู่แต่กูไม่ได้ซื้ออ่ากูมาซื้องวดนี้ละงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ละอ่า นะครับงวดนี้ก็เลยจึงบอกว่าเอาแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์งวดไหนพูดว่าห้าแสนนี่บนล่างนะแต่ถ้างวดไหนพูดว่าล้านคือเป็นจังสั่นดูเหลือแต่หัวสี่ล้านแล้วเด้อบาทเนี่ย นะครับกะ เลขธูปตอนนี้ก็ยังไม่รู้เพราะว่าเดี๋ยวผมวันนี้ผมไปซื้อผลไม้อยู่แล้วก็ตอนเย็นผมจะจุดแล้วก็เราค่อยรอดูพร้อมกันอ่า